สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ นะครับ ช่องรถไถอินดี้นะครับผมพี่น้องนะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตนะครับ พาพี่พาน้องมานะครับส่งมอบรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ เป็นจอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับผมจอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ เอฟ ซี รถ ไถอินดี้นะครับ เอฟ ซี รถไถอินดี้ นะครับจัดสดเลยนะครับจัดสดเลยนะครับ พี่น้องคลิปนี้นะครับผม อันนี้ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็น อ่า เอฟ ซี ผมเลือกเป็นพาน พานหานะครับเป็นพานหา นะครับเป็นของ ซี เอ็ม พี นะครับ ใบขนาดยี่สิบสี่นิ้วนะครับใบขนาดยี่สิบสี่นิ้ว สำหรับ สำหรับอ่า อันนี้ผมแต่งเต็มเลยครับ ในใจก็อยากแต่งร้ายกว่านี้อยู่ดอก <laughs> ตามสไตล์รถไถอินดี้ครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ไฟ พร้อมนะครับหัวเกียร์พร้อมนะครับลงมาเลยสติ๊กเกอร์กัดหนักให้เลยครับ พันหาครับพี่น้องหญ้าหลายๆ ดินแกนๆนะครับตามนี้เลย เอาแมวดอกก่อนนะครับ ตั้งกระถ่ายไหมพี่น้อง มันเป๊กับตังไหมนะครับผมกระถ่าย อ่าประมาณนี้ ลักษณะดินจะเป็น ดินทราย เล็กหน่อยนะครับ ฝนตกลงมานี่ไถมวนเลยนะครับ แปลงหน้าปูนยาวยาวหอดปูนเลยครับแปลงหน้า เอฟ ซี ครับ อ่านี่นะครับ ผมขออนุญาตนะครับผม อ่าประมาณนี้ เป็นพันหาครับผม ใบยิบซีครับ ลวด เดี๋ยวนะครับ มีคลิปหนึ่งผมไปทงอ่าเป็นจอห์นเดียร์หาศูนย์หาศูนย์ดีนะครับไถตอนนั้นดีชุ่มๆนะครับแปลงยาวๆสีกันนะครับคล้ายๆกันนะครับเป็นคลิปก่อนหน้านี้เนาะ อ่ามาสาวนี่นะครับผมพามาเบิ่งนี่ลักษณะดินเนี่ยเป็นแกนสีเลยครับ เป็นแกนสีเลยเกี่ยวเขาออกแล้วว่าได้ไถนะครับว่าได้ไถไว้ นะครับเป็นหม่องเลี้ยงงัว นะครับน้ำแล้วก็ ให้นะครับหญ้าได้ปงนะครับผม คุณนะ อ่าเร็ว เร็วเร็วแห้ง เร็วเกิน นะครับ ไถของแหลกขั้นพากลางนะครับถ้าสมมติว่าเขาจะเขาจะพากลางแต่ก่อนนี้เขาพากลางเนี่ยเขาจะวนขัว เนาะพี่น้องนะครับอ่าเข้าพากลางวนขัวขั้น ไถแบบเร็วๆนี่เห็นไหมครับพี่น้องมันจะห้ามเนี่ยจังหน่อย พอดินแข็ง พอดินแข็ง บาดนี้ พอไถในรอบที่สองนี่ นะครับ พอไถในรอบที่สองนี่ มันจะเริ่มลงร่อง นะครับ เริ่มลงร่องแล้วก็จะไถดีอันนี้กว่านี้จังน้อยนึงครับ อู้ผ่านหา บู ข้างหน้าเพิ่นอยู่หม่องไหนบ่ล่ะ <laughs> พี่น้องเบิ่งกันยาวๆเลยครับเด้อคลิปนี้ครับพี่น้อง พูดไปไกลแล้วครับ พูนหมองกกใหม่พุ่นพี่น้อง กันสุดข้างหน้าเพิ่น ฮะเราจะไถมวนขนาดแปลงยาวๆแนวนี้ แปลงยาวๆแบบนี้ใช้ดีครับ <laughs> แต่ว่าคือว่าระเบิดลองแรงเนี่ยก็จะเป๊ะได้จักหน่อยเดี๋ยวนี้เบิ่ง <laughs> นะครับว่าได้ไผล่ะครับผมพี่น้องกันแหวกกลางนี่ เข้าไปจิบ เก็บมุม กลับมาแล้วครับพี่น้อง กลับมาแล้วเรียบร้อย หลังจากที่ไปเก็บมุมมาสองมุมมาหัน ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อนะครับฟังเสียงเบิ่งครับ เสียงม่วนเนี่ยผมว่าเสียงไพเราะแฮง จัดหนักแท้ นี่ เอฟ ซี ครับผม พูดนะดินไทย สำหรับพี่น้องที่สนใจครับผมนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับติดบาทได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า แปดนะครับหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่งครับผม เบอร์โทรกับเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับเป็นเบอร์เดียวกันแอดไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้นะครับ สนใจในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ราคาเงินสดเนาะพี่น้องราคาเงินสดนะครับโปรโมชั่นจากนี้ฮอดสิ้นเดือนนะครับผมอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทอุปกรณ์สามชิ้น ของแถมจัดหนักจัดเต็มครับ ผมแถมให้สามตันเลยพี่น้องของแถมผมนะครับสำหรับหาศูนย์สี่ศูนย์ดี นะครับสามแถมของแถมสามตันที่เก้าครับ เออ นะนะครับ ฟรีลองเองแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับอ่าขออนุญาตนะครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปต่อไปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำครับผมคลิปนี้ ติดบาทนะครับรถไถอินดี้นะครับขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ก่อนครับกราบสวัสดีครับ